การดำเนินงานของคณะทำงานตรวจสอบโรงงานตามข้อร้องเรียน เรื่องการลักลอบปล่อยน้ำเสียเนี่ยทางจังหวัดมีขั้นตอนดำเนินงานอย่างไรบ้างครับ
คือ เรามีคำสั่งอยู่แล้วนะครับเรื่องของคณะทำงานประจำสายคลองที่จะคอยเฝ้าระวัง ตรวจสอบดูแลว่าที่ไหนมีการปล่อยน้ำเสียของเสีย นะฮะว่าถ้ามันมีตรงนั้นปุ๊บเนี่ย เขาแจ้งมา เราก็จะให้ หน่วยงานต่างๆลงไปตรวจพร้อมกัน ที่ให้ไปตรวจพร้อมกันโดยให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยไปดูตามข้อกฎหมายของแต่ละหน่วยงาน นะครับแล้วโดยผมมอบหมายให้รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน เป็นหัวหน้าชุดเพื่อจะนำคณะการที่ดูแลเรื่องกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมสาธารณสุขคือไปดูทุกเรื่องเลย เข้าไปเพื่อไป ตรวจ ดูนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวทางที่การทำงานที่เราทำกันอยู่แล้วก็มีตัวแทนชุมชน ที่ประจำสายคลองก็ให้เขาไปภาคประชาชนเข้าไปด้วยเพื่อขอความร่วมมือกับทางสถานประกอบการว่านะครับว่าที่บอกว่ามีการปล่อยของเสียออกนั้นมีจริงหรือไม่อย่างไรถ้าไม่มีก็ ทางโรงงาน ก็ได้แสดงออกมาว่านะฮะว่าเขามีการดำเนินการอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็คือการเป็นการขอความร่วมมือซึ่งกันและกัน นะครับส่วนการไปตรวจก็ไปดูตามข้อกฎหมายของแต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นจัดหางานเรื่องสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเราก็ถือโอกาสนี้ไปช่วยดูนะครับว่าถ้ามันมีอะไรที่เขาไม่เจตนาที่จะทำผิดเนี่ยเราก็อาจจะแนะนำว่ามันควรจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้ามันมีการทำผิด ในแต่ละเรื่องก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายอันนี้คือเป็นเรื่องของการดำเนินการตามปกติ นะซึ่งเราก็ถือปฏิบัติทำมา 3-4 แห่งแล้วนะครับถ้ามีที่ไหนแจ้งมา ก็เราก็จะไปดู ในส่วนของภาคประชาชนเขา ก็พอใจนะฮะในเรื่องของการดำเนินการของฝ่ายราชการ คือเป็นการดำเนินการร่วมกัน นะแต่ส่วนผู้ประกอบการผมก็ยังไม่ทราบว่ามี feedback อะไรบ้างแต่ว่าผู้ประกอบการเนี่ยผมก็กราบเรียนว่า นะครับเราขอความร่วมมือและการที่ไปกันเยอะๆเนี่ยก็คือไปทุกหน่วยเพื่อที่ได้ทุกคนไม่ได้คลางแคลงใจว่าจะมีใครไปหาผลประโยชน์อะไรไม่มีถ้าเราไปดำเนินการตามกฎหมายส่วนที่การขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมายมันมีระยะเวลาในการดำเนินการนะครับเช่นให้ปรับปรุงให้อะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะมีการกำหนดเวลาไว้ว่าต้องปรับปรุงภายในกี่วัน นะแล้วจะมีการรายงานผลเพราะ มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของกฎหมายอุตสาหกรรมเดียวมันเรื่องของพรบสาธารณสุขการค้าสิ่งที่เป็นอันตรายสิ่งที่น่ารังเกียจนะรวมไปถึงถ้ามีอะไรของเก่ามันก็พรบค้าของเก่ามันก็มีหลายกฎหมายนะ อันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าอันนี้คือแนวทางปฏิบัติที่เรามีความชัดเจนตรงนี้นะ